พนักงานเมื่อกี้ผมไม่เห็นเขาแสดงบัตรให้คุณเลย คุณปล่อยให้เขาเข้าไปแบบนี้ได้ยังไง
ไม่เป็นไรหรอกมั้งโซ่ แค่คนนี้คนเดียวเอง
คราวหน้าคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะโย ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา เราสองคนจะรับผิดชอบไม่ไหวนะเว้ย
เออเออนะรู้แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนครับ โปรดแสดงบัตรก่อนเข้าออฟฟิศด้วยนะครับ
วันนี้ฉันลืมเอามา ขอโทษด้วยนะ
ขอโทษนะครับ ถ้าคุณไม่มีบัตรผ่านผมไม่สามารถให้คุณเข้าไปได้นะครับ
ก็ฉันบอกนายแล้วไงว่าเมื่อเช้าฉันรีบ ฉันลืมเอาบัตรไว้ที่บ้าน เลยไม่ได้เอามาด้วย อีกอย่างตอนนี้ฉันมีธุระสำคัญที่จะต้องไปทำ วันนี้นายช่วย อนุโลมให้ฉันเข้าไปก่อนได้ไหม
ขอโทษด้วยนะครับผมอนุโลมให้คุณไม่ได้ คุณต้องมีบัตรก่อนนะครับ
งั้น โอเค งั้นเดี๋ยวนายให้ฉันเข้าไปในออฟฟิศเพื่อไปเอาบัตรอีกบัตรมาให้นายก่อน นายจะโอเคไหม
ขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ครับ
นายรปภ.ทำไมนายถึงเรื่องมากแบบนี้ นายเป็นรปภ.ใหม่ใช่ไหม นายไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันคือใคร
ผมไม่สนหรอกนะครับว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณไม่มีบัตรมาแสดงตัวตนของคุณ ผมก็ไม่สามารถให้คุณเข้าออฟฟิศผมได้นะครับ ถ้าขืนว่าผมให้คุณเข้าไป มันก็เป็นการละเลยหน้าที่ของผม ผมขอโทษด้วยนะครับ
งั้นวันนี้ ฉันจะเรียกหัวหน้านายมาคุย
ได้ครับ เชิญคุณนั่งทางนู้นก่อนนะครับ
โซ่ มึงนี่แน่จริงๆว่ะ นี่ มึงคิดว่าเขาจะโทรหาเจ้านายเราจริงเปล่าวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เออ หรือว่าเขาจะเป็นเจ้าของบริษัทจริงวะ จะว่าไปแล้วตั้งแต่เรามาทำงานเรายังไม่เคยเห็นหน้าของเจ้าของบริษัทเลยนะเว้ย
กูไม่สนหรอกนะเว้ยโยว่าเขาจะเป็นใคร แต่ที่แน่ๆ บริษัทเขาตั้งกฎมาให้พวกเราสองคน ดูแลรักษาความปลอดภัยของบริษัทนะเว้ย พวกกูสองคนก็ต้องทำตามหน้าที่สิวะ
สวย ถ้าเขาเป็นเจ้าของบริษัทจริงๆนะ มึงแน่ เชื่อกูไปละ
ฮัลโหลจิ๊บ เธอช่วยออกมารับฉันหน่อย อืม
นี่ นายโซ่ ทำไมถึงไม่ให้คุณฟองเข้าไป นี่รู้ไหม เขาเป็นเจ้าของบริษัทนะ
ก็เขาไม่มีบัตรประจำตัวของบริษัทนี้ครับ อีกอย่าง หน้าที่ของพวกเราคือรักษาความปลอดภัยให้กับทางบริษัท อย่างแรกที่ต้องทำ คือต้องยืนยันตัวตนของทุกคน ก่อนเข้าบริษัทของเรา ที่ผมไม่ให้เขาเข้าไปมันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เอาเถอะเอาเถอะ ต่อจากนี้ไป ถ้านายเจอคุณฟอง รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
ครับคุณจิ๊บ
คุณฟองคะ เชิญค่ะ คุณฟองคะ ไปคุยงานที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเธอช่วยเรียกรปภคนเมื่อกี้มาพบฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะ นี่ นายโซ่ คุณฟองเขาเรียกพบเธอน่ะ ไป เร็วๆ ตามมา
เฮ้ยโซ่ กูบอกมึงแล้วไม่เชื่อกู นี่ถ้ามึงโดนไล่ออกอ่ะ กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
เจ้านายครับ เจ้านายเรียกผมมาพบมีอะไรหรือเปล่าครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นายไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทนี้อีก
ทำไมล่ะครับเจ้านาย ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า ตั้งแต่ผมมาเป็นรปภ.ของบริษัทที่นี่ ผมก็ทุ่มเทกับงานมากเลยนะครับผมทำเต็มที่ ผมทำทุกอย่างเพื่อบริษัทเลยนะครับเจ้านาย เรื่องเมื่อกี้ที่ผมไม่ให้เจ้านายเข้ามาเพราะเป็นกฎของบริษัทนี่ครับ ผมก็ทำตามหน้าที่อยู่แล้ว มันผิดตรงไหนอะเจ้านาย ผมขอโทษนะครับเจ้านายครับ
แล้วทำไมล่ะ นายมาทำงานที่บริษัทนี้แต่นายไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของบริษัทแล้วฉันจะเก็บนายไว้ไปทำไม
เจ้านายครับ แต่ว่า
นายไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว ออกไปซะ
แหน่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 ไอ้โซ่ ต่อไปกูต้องเรียกมึงว่าหัวหน้าแล้วสินะ นี่โซ่ ถ้ามึงได้ย้ายไปเป็นหัวหน้ารปภ.ที่สาขาใหญ่อะ อย่าลืมเพื่อนคนนี้นะเว้ย
ไอโย กูรู้ว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู แต่นี่กูจะโดนไล่ออกแล้วนะเว้ย มึงยังมาเยาะเย้ยกูอีกเหรอ
ไอ้โซ่ มึงอย่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เลย ก็คุณจิ๊บอ่ะเขาติดป้ายประกาศ ว่ามึงได้ไปเป็นหัวหน้ารปภ.ที่บริษัทสาขาใหญ่อ่ะ จริงๆนะเว้ย
ไอโย กูเพิ่งโดนเจ้านายไล่ออกมาเมื่อกี้เองนะเว้ย มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ใช่ ฉันเป็นคนไล่นายออกจากบริษัทนี้เอง แต่ฉันจะให้นายไปเป็นหัวหน้ารปภ.ที่บริษัทสาขาใหญ่ นายมีความรับผิดชอบ เวลาเจอปัญหา นายก็พร้อมที่จะเผชิญกับมัน นายเป็นแค่รปภ. แต่ว่านายก็มีความรับผิดชอบ ฉันนับถือใจนายจริงๆ คนแบบนี้แหละ ที่บริษัทต้องการมากที่สุด
เห็นไหมโซ่กูบอกมึงแล้ว
จริงเหรอครับเจ้านาย ขอบคุณมากเลยนะครับเจ้านาย ผมสัญญา ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณมากครับ
ดีมาก นายก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ฉันเชื่อใจนาย
ได้ครับ
บอกแล้วไอ้โซ่ แต่มึงอย่าลืมกูนะเว้ย